ดังนั้นคำถามที่ตามมาหลังจากที่มีคำชี้แจงมาแล้วว่าวัคซีนก็เกินเป้า การฉีดก็เกินเป้าแล้ว แต่ว่าก็ยังมีการติดเชื้อที่ค่อนข้างสูงอยู่นะคะ ในพื้นที่สงขลาเป็นอีกจังหวัดหนึ่งค่ะ ที่พบการติดเชื้อสูงในแต่ละวันด้วยตอนนี้สถานการณ์ในพื้นที่เป็นอย่างไรบ้างพูดคุยเพิ่มเติมกับนายแพทย์สุภัทร ฮาสุวรรณกิจผอ.โรงพยาบาลจะนะจังหวัดสงขลาอยู่ในสายกับเราค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะคุณหมอถ้าพิจารณาจากพื้นที่ในสงขลาเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าดูผู้ป่วยรายวันที่เขาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแบบนี้ส่งผลกระทบต่อทรัพยากรสาธารณสุขในพื้นที่มากน้อยแค่ไหนคะคุณหมอคะ
ก็ปัจจุบันเตียง ICU เต็มหมดนะครับเตียงในโรงพยาบาลจังหวัด เต็มหมดเตียงโรงพยาบาลชุมชนก็น่าจะเต็มหมดเตียงสีเหลืองนะเตียงเหลืองกับเตียงสีแดงนี่น่าจะเต็มหมด
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็คือตอนนี้ผู้ป่วยโอเคเตียงสีเขียวอันนี้อาจจะไม่เป็นปัญหามากเพราะเราสามารถเปิดโรงพยาบาลสนามเพิ่มได้เรื่อยๆแต่ก็ผู้ป่วยเยอะจริงครับระบาดหนักใกล้เคียงกับผมคิดว่าก้อนใกล้เคียงกับกรุงเทพในช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหา
ค่ะ อืมค่ะคุณหมอประเมินสาเหตุมันเกิดจากอะไรที่ทำให้จำนวนของผู้ติดเชื้อค่อนข้างจะเยอะแบบนี้นะคะ
ครับ ครับ คือการติดเชื้อเป็นการติดเชื้อในชุมชนละ แล้วก็ชุมชนที่ติดเชื้อส่วนใหญ่ก็เป็นชุมชนที่ค่อนข้างจะอยู่อย่างแออัดนะครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างในจะนะของผมเนี่ย
ค่ะ
ชุมชนในจะนะก็จะมีสัก 2-3 โซนนะ ก็จะมีโซนทะเลโซนที่เป็นหมู่บ้านชาวประมงอันนี้บ้านเรือนจะแออัดหน่อยจะแออัดหลังเล็ก แล้วก็อยู่กันใกล้ชิด ก็จะมีการแพร่ระบาดในชุมชนสูงมากการติดเชื้อก็จะเยอะใน
อืม
3-4 ตำบลริมทะเล
ค่ะ
แต่ที่ชุมชนสวนยางซึ่งอยู่ไกลออกไป บ้านก็จะอยู่ห่างๆกัน เพราะว่าแต่ละบ้านก็จะอยู่ใกล้สวนตัวเองอะไรครับความเป็นชุมชนก็อยู่ห่างๆกันโดยธรรมชาติอยู่แล้วงั้นการติดเชื้อก็จะต่ำเป็นต้น
ค่ะ ค่ะ
นั้นก็เป็นไปการแพร่ระบาดในชุมชนครับไม่ใช่คลัสเตอร์โรงงานหรือคลัสเตอร์ที่เป็นองค์กรครับจะเป็นคลัสเตอร์ชุมชนเลยก็ติดเชื้อ
อืม
ค่ะ
กันในชุมชนทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ทั้งผู้สูงอายุครับ
อืมค่ะแสดงว่ายังคงพบผู้ป่วยในลักษณะที่มีอาการน้อยแล้วก็อาจจะไม่รู้ตัวจนทำให้เกิดการระบาดในชุมชนแบบนั้นหรือเปล่าคะคุณหมอ
ใช่ก็คือระบาดไปทั่วแหละระบาดไปทั่วเพราะฉะนั้นก็จะมีคนที่ไม่มีอาการน้อยก็ไม่รู้ตัวครับเขาก็จะเป็นคนที่แพร่ระบาดของโรคหรือเด็ก เล่นกันจากบ้านนี้วิ่งไปบ้านโน้นเนาะเด็กโตก็พบปะเพื่อนฝูงกันก็แพร่ระบาดเช่นเดียวกัน
อืม ค่ะคุณหมอคะตอน
ซึ่งการแพร่ระบาดในลักษณะนี้ก็เหมือนกรุงเทพละเหมือนในเขตชุมชนแออัดละก็จะจัดการยากละ
ค่ะ อืมค่ะ
การจัดการก็ต้องใช้วัคซีนเป็นหลักละ
ค่ะถ้าจะให้เทียบกันจากตอนที่คุณหมอขึ้นมาทำงานในกรุงเทพตอนที่ทีมแพทย์ชนบทเข้ามาบุกกรุงเพื่อที่จะควบคุมการระบาดนะคะจนทำให้ตอนนี้ศบคบอกว่าเดี๋ยวจะเอากทมโมเดลเนี่ยกลับไปใช้ในพื้นที่ภาคใต้คุณหมอประเมินแล้วเนี่ยมันมีความเหมือนความต่างที่จะใช้งานกทมโมเดลยังไงคะ
สถานการณ์ก็ หนักจริงนะครับแต่ก็ยังไม่ได้หนักมากขนาดกรุงเทพในขณะนั้น คือกทมโมเดลเนี่ย ก็ใช้ได้แหละครับจริงๆเราก็ใช้อยู่นะ ก็คือเราก็ทำ swab จำนวนมากทุกโรงพยาบาลทำ swab เยอะขึ้น
ค่ะ
ก็ถึงตัวเลขถึงขึ้นไง ทำ ATK ทำ swab หาผู้ป่วยเจอผู้ป่วยก็จับ admit ให้นอนโรงพยาบาลหรือนอนโรงพยาบาลสนามจำนวนผู้ป่วยก็เลยเพิ่มขึ้น
ค่ะ
นั้นจริงๆเรา
อืม
สองข้อเนี่ยเราทำอยู่แล้วนะในกทมโมเดลเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีข้อที่3ที่เราทำยังทำได้น้อยก็คือเรื่องของการเพิ่มอัตราการฉีดวัคซีนเข้าไปอีก
อืมค่ะ
เพื่อหวังผลในอีก1 เดือนข้างหน้า
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เราทำได้น้อยเพราะวัคซีนที่เราได้มาเนี่ยได้มาเท่าไหร่เราก็ฉีดหมดกรมควบคุมโรคให้สงขลามา
ค่ะ
500,000 โดสแล้วก็ฉีดจนไม่เหลือวัคซีนในคลังก็จะเหลือน้อยครับ
อืม อืม
แต่เราถามว่าเรา พอ 500,000 โดสในสงขลาที่ได้มา 500,000 โดสก็ถ้านับคนหนึ่งได้2 เข็มก็ได้แค่ 250,000คนเนาะ
อืมค่ะค่ะ
ประชากรสงขลามีอยู่1 ล้านคนนะครับที่ต้องฉีดวัคซีน 1.4 ล้านด้วยซ้ำนะทั้งทุกคนนะโอเครวมๆแล้วเอาเฉพาะ
ค่ะ
คนที่อายุเกิน18ก็1 ล้านคนไม่นับเด็ก
ค่ะ
อืม
งั้นก็ยังไม่พอครับเราได้เรื่องได้วัคซีน
อืม
น้อยกว่าที่ควรจะเป็น
ค่ะ
ครับ
ค่ะคุณหมอนอกเหนือจากเรื่องของวัคซีนที่คุณหมอมองว่าน่าจะไม่เพียงพอสำหรับประชากรในพื้นที่ของสงขลาแล้วเนี่ยมันมีปัญหาอื่นอย่างเรื่องของความเข้าใจในการฉีดวัคซีนอีกด้วยหรือไม่คะคุณหมอคะ
อยากได้มากกว่านี้ มีไม่มากครับมีไม่มากมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะครับ
ค่ะ
มันมีปัญหาบ้างความไม่ยอมฉีด
อืม
ส่วนใหญ่ไม่ยอมฉีดนี่เป็นมิติ กลัว ผลข้างเคียงนะไม่ใช่มิติศาสนานะผมคิดว่าอันนี้ขออยากจะทำความเข้าใจเหมือนกัน
อืม ค่ะ
คือมันไม่เกี่ยวกับเรื่องโอ้เป็นคนมุสลิมเป็นคนศาสนาอิสลามแล้วกลัววัคซีนไม่ยอมฉีดวัคซีนมัน
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่เรื่องมิติความกลัวจากมิติศาสนาแต่เป็นมิติเรื่องทั่วไปที่เราทุกคนเห็นกันในข่าวทางไลน์นั่นแหละ
อืม
หรือทางสื่อนั่นแหละว่ามีผลข้างเคียงโน่นนี่นั่นเป็นภาวะกลัววัคซีนจากผลข้างเคียง
อืม
แต่
ค่ะ
ก็ไม่ได้เป็นคนกลุ่มใหญ่นะครับเป็นส่วนน้อยส่วนใหญ่นี่เข้าคิวฉีดรอฉีดประสงค์ฉีดถ้าเปิด walk in แล้วก็แทบจะ จัดคิวไม่ไหวอ่ะ
อ๋อ
ลบกันอ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
งั้นความต้องการฉีดสูงมากครับ
ค่ะ ค่ะเท่ากับว่า
แม้แต่นราธิวาสนะครับคุณหมอที่ตากใบก็ยืนยันนราธิวาสก็ต้องการฉีดเยอะ
ค่ะ อืม
ไม่จริงที่ว่าคนนราธิวาสไม่ยอมฉีดไม่จริงขอให้ส่งมาสิจะฉีดให้ดูอะไรประมาณนี้ครับ
ค่ะ ค่ะเท่ากับว่าตอนนี้หลักๆน่าจะมองในแง่ของวัคซีนที่เข้าไปในพื้นที่อาจจะยังไม่เพียงพอกับจำนวนประชากรที่ควรจะต้องได้รับถ้าเกิดเป็นแบบนี้คุณหมอประเมินว่าเฉพาะพื้นที่สงขลาคุณหมอ
อืม
สถานการณ์มันน่าจะ มีแนวโน้มดีขึ้น จะใช้เวลาอีกสักเท่าไหร่คะคุณหมอคะ
คือมันไม่ดีขึ้นจากการควบคุมโรคด้วยวิธีปกติแน่ๆ วิธีปกติก็คือเนี่ยพยายามทำสวอปจับแอดมิดหรืออะไรเพราะว่าเชื้อเข้าไปถึงก้นครัวแล้ว
อืม
ถึงในครัวเรือนแล้ว
ค่ะ
ก็จะดีขึ้นอีก2 เดือนครับ โดยประมาณ
ค่ะ
จากประสบการณ์กรุงเทพนะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
2 เดือนดีขึ้นจากยังไงจากอะไรหนึ่ง ดีขึ้นจากการติดเชื้อทั่วหน้า
อ๋อ
ถ้าเราไม่ทำอะไรก็ติดเชื้อทั่วหน้า
ค่ะ
ก็จะดีขึ้นเองครับเพราะว่าติดเชื้อกันหมดแล้วมีภูมิธรรมชาติก็ดีขึ้น แต่เราไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นเพราะอัตราตายอัตราป่วยหนักอัตราความต้องการ
อืม
ICU ก็จะสูงมาก
ค่ะ
เราก็อยากให้มันจบด้วยวัคซีน ถ้าเราฉีดวัคซีนเต็มที่สักเดือนหนึ่งเดือนตุลาได้วัคซีนมาเต็มที่
ค่ะ
เดือนพฤศจิกก็จะค่อยๆดีขึ้นแน่ๆแต่เป็นการดีขึ้นจากวัคซีนไม่ควร
อืม
ค่ะ
จะดีขึ้นจากการติดเชื้อทั่วหน้า
อืมค่ะถ้าติดเชื้อทั่วหน้าจะไปดีเอาธันวาคมแต่ว่าถ้าได้วัคซีนอาจจะดีขึ้นตั้งแต่พฤศจิกายนใช่ไหมคะคุณหมอขออนุญาตถามแบบนี้คือทางกรมควบคุมโรคเนี่ยท่านอธิบดีบอกว่าสำหรับสงขลาเนี่ยฉีดไปแล้วล้านกว่าโดสนะคะส่งวัคซีนไปให้เนี่ย
ประมาณนั้น ครับ ล้านโดสครับ
900,000 เกือบ ค่ะเกือบ960,000โดสนะคะแต่ทีนี้ตัวเลขของคุณหมอบอกว่าเอ๊ะมันยังไม่พอแล้วมันขาดอยู่สักเท่าไหร่คะถ้าจะทำให้สงขลาเนี่ยได้รับวัคซีนแบบในอัตราที่กดการระบาดได้เร็วที่สุดนะคะ
คือเราทราบว่ากรมควบคุมโรคนี้ก็ส่งวัคซีนให้4จังหวัดชายแดนภาคใต้นี่มากกว่าปกติ เมื่อเทียบกับหลายพื้นที่อยู่แล้วเพราะ4จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ระบาดมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับระบาดต่อเนื่องมาเพียงแต่ช่วงนี้เป็นช่วงพีค ถามว่าเราต้องการแค่ไหนนะ ถ้าคิดแบบคนมีวัคซีนนะ
ค่ะ
คือคิดแบบไม่สนใจว่าเรามีวัคซีนหรือเปล่าเพราะว่า1 ล้านโดส สำหรับ4จังหวัด จะดีมาก1 ล้านโดสแปลว่า เรามีอยู่ประมาณเอาเราคิดว่าเรามี50อำเภอแล้วกันนะ
ค่ะ
50อำเภออำเภอหนึ่งก็ได้ 20,000 โดสเอง1 ล้านโดสเนี่ย
อืม
20,000 เข็มเนี่ย 20,000 เข็มต่อ 20,000 คนใช่ไหมเราฉีดวันละ 1,000 คน20 วันเราก็ฉีดหมดอ่ะ
อืม
อืมค่ะ
ฉีดวันละ 1,000 คนสำหรับโรงพยาบาลนี่เป็นเรื่องที่ไม่ได้ลำบาก ไม่ได้เกินกำลังด้วยนะ
ค่ะ
ฉีดให้เกินกำลัง 2,000 ก็ฉีดไหวถ้าจะรณรงค์กันจริงๆนั้น
อืม
1 ล้านโดสสำหรับ4จังหวัดไม่เฉพาะสงขลาปัตตานียะลานาราธิวาสผมว่าเป็นสิ่งที่ ถ้าได้มาจะสุดยอดมาก
ค่ะ
ค่ะ
500,000 ก็ยังดีถ้า 500,000 เราก็ฉีดวันละ 1,000 10วันเราก็ฉีดหมดละ50โรงพยาบาล
อืม ค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะคุณ
ค่ะ
คือเราฉีดได้วันละ
หมอ
1,000 โดสครับต่อโรงพยาบาลไม่ยากครับ
ค่ะ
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 เรื่องฉีดครับ
ขอบคุณคุณหมอมากนะคะสำหรับชุดข้อมูลจากทางจะนะ
โอเคขอบคุณมาก ยินดี
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ คุณหมอสุภัทร ฮาสุวรรณกิจนะคะผอ.โรงพยาบาลจะนะจังหวัดสงขลาคือถ้าดูเฉพาะพื้นที่สงขลาเตียงสีเหลืองสีแดงนี่ค่อนข้างจะเต็มกันอยู่แล้วนะคะในทุกๆโรงพยาบาลเลยนะคะส่วนสีเขียวเนี่ยพอมีเพราะว่าตั้งโรงพยาบาลสนามมาช่วยในการดูแลได้โมเดลในการดูแลที่บอกว่าจะใช้โมเดลกรุงเทพมหานครลงไปในพื้นที่จริงๆ ก็ทำกันอยู่ มีการเร่งสวอปกันเพิ่มมากขึ้นตัวเลขมันถึงได้เยอะขึ้นแบบนี้นะคะแต่ว่าปัจจัยสำคัญนั่นก็คือของการเรื่องของการไปฉีดวัคซีนถ้าเกิดว่าทำได้ดีเนี่ยคาดว่าสัก 1เดือนสักประมาณพฤศจิกาถ้าเดือนนี้ฉีดได้เยอะนะพฤศจิกาตัวเลขมันก็น่าจะลดลงแล้วแต่ถ้าเป็นลักษณะของการติดเชื้อทั่วหน้าอันนี้ก็ธันวาคมแต่ข้อเสียหลักๆนั่นก็คือเรื่องของความสูญเสียนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะแต่ทีนี้นายกมีข้อสั่งการไปแล้วนะคะว่าจะต้องควบคุมโรคให้เร็วที่สุดจริงๆกรอบเวลาก็คือประมาณ 1-2 เดือนค่ะ